สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ มีคนเข้าไปคอมเมนต์ ในช่องนะคะ บอกว่าคราวที่แล้วที่ไป ครัวร้านน้องวันนะคะ เขาเคยไปทานค่ะ แต่ว่ามันมีเมนูที่เป็น signature มากกว่านั้นอีกนะคะ คราวนี้แอดมินก็เลย รับฟังคำติชม ก็เลยต้องกลับมาเป็นครั้งที่สองนะคะ แต่วันนี้ มาเร็วหน่อยค่ะ มาตอนกลางวันค่ะ เพราะว่า FC ท่านหนึ่งบอกว่า ร้านครัวน้องวันเนี่ยถึงจะเป็นครัวบ้านๆนะคะ อยู่ริมกลางทุ่งเนี่ย แต่ลูกค้าเนี่ยโทรสั่งและมาทานที่ร้านเนี่ยเยอะมากค่ะ พอดีวันนั้น ที่แอดมินมาคราวที่แล้วที่อัดไปคราวที่แล้วนั่นนะคะ คือแอดมินมาสักประมาณ 3 โมงเย็นได้มั้งคะ ก็เลยไม่รู้ว่ามี signature ที่น่าสนใจไง พอดีมี FC เข้าไปคอมเมนต์นะคะ บอกว่าเนี่ยต้องกลับมาใหม่นะ เนี่ยพลาดของอร่อยไปแล้ว ที่เนี่ยเขามี signature อยู่ก็เลยต้องรีบมา เขาบอกต้องรีบมาค่ะ ไม่งั้นก็จะไม่ได้ทานเมนูที่เป็นยอดฮิตนะคะ คราวนี้ก็เลยเริ่มค่ะ ก็เลย list รายการมาที่ FC บอกว่าต้องสั่งเมนูอะไรมาชิมนะคะ คราวนี้จานแรกก็เลยเป็น หมูแดดเดียวค่ะ หมูแดดเดียวอีกแล้วค่ะ เพราะว่า เขาบอกว่าอร่อยค่ะ แต่อันเนี้ยไม่รีวิวนะคะ เพราะว่า รีวิว บ่อยแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเป็นต้มยำปลาคังค่ะ ต้มยำปลาคังร้านเนี้ยนะคะ เป็นน้ำใสค่ะ แต่ชอบที่สุดก็คือหนึ่งโอ้โหแบบ ให้เนื้อปลาเยอะมากค่ะ เหมือนจะใส่ไปทั้งตัวหรือไงก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยดูจากในรูปสิคะ เนื้อปลาเนี่ยเยอะมาก แล้วเห็ดฟางก็เป็นเห็ดฟางแบบ ดอกกลมๆยังไม่บานนะคะ แล้วก็ตามสูตรของร้านเนี้ยค่ะ สมุนไพรหอมมาจากในครัว รสชาติจี๊ดจ๊าดจัดจ้านถูกใจแซ่บมากค่ะ น้ำใสมันเป็นน้ำใสซึ่งมันแซ่บอะค่ะ มันออกรสชาตินัวๆเปรี้ยวมะนาว หอมมะนาวนะคะ แล้วก็หอมสมุนไพร ส่วนเห็ดฟางเนี่ย ดอกโตมากค่ะ ตุมๆจากในภาพนะคะ กินแล้วมันกรึบๆกรุบๆอะค่ะ มันกรอบ มันไม่ใช่เป็นเห็ดฟางซึ่งเก่านะคะ เป็นเห็ดฟางที่ใหม่ๆเลยค่ะ ดูสิคะ ใครเห็นก็ต้องอยากทานใช่ไหมคะ แอดมินคนนึงแหละค่ะ เป็นคนชอบเห็ดฟางค่ะ เห็นปุ๊บ โอ้โห หน้าตา ปกติ ต้มยำปลาคังนะคะ ไม่ค่อยเห็นใครใส่เห็ดนะคะ แต่ร้านนี้ใส่ค่ะ คราวนี้มาเมนูที่2ค่ะ อันนี้ top เป็น signature ค่ะ หาทานยากเป็นปลาเนื้ออ่อนนะคะ เพื่อนๆใช่ไหมคะ ปลาเนื้ออ่อนร้านเนี้ย เป็นปลาเนื้ออ่อน ผัดกระเทียมนะคะ คือจานแค่เนี้ย300 บาทนะคะ แต่ว่าเจ้าของร้านบอกว่า มันเป็นเมนูซึ่ง เขาก็แคร์ลูกค้า เขาก็ถามลูกค้าว่า ถ้าเขาขายในราคา300 บาทเนี้ย จะรับได้หรือไม่ แต่แอดมินขอบอกว่ารับได้ค่ะ เพราะว่าปลาเนื้ออ่อนเนี่ยไม่ได้หารับประทานกันง่ายๆนะคะ มันเป็นตามฤดูกาลนะคะ แล้วบอกเลยค่ะ ปลาเนื้ออ่อนร้านนี้นะคะ แซ่บจริงๆค่ะ กระเทียมที่เขาทอด ก็ทอดใหม่ๆ แล้วปลาที่เขาทอด เขาก็ทอดแบบ กรอบนอกนุ่มในอะค่ะ ดูจากในจานนะคะ เนี่ย300 บาทนะคะ ชิ้นเนี้ย อร่อยมากเลยค่ะ ก็เลยแบบ ที่ FC เขาบอกว่า พลาดก็เกือบพลาดจริงๆ แต่คราวนี้ไม่พลาดค่ะ เพราะมาเร็ว พอมาเร็วปลาเนื้ออ่อนยังมีให้รับประทาน ก็เลยสั่งปลาเนื้ออ่อนมารับประทานนะคะ อันนี้กินเพลินเลยค่ะ กระเทียมก็อร่อยไม่ขมนะคะ รสชาติดีมากเลยค่ะ แต่ว่าเจ้าของร้านบอกว่า ปลาเนื้ออ่อนเนี่ย ไม่ได้มีทุกวันนะคะ เพราะว่า หาซื้อยาก เพราะว่าปลาเนื้ออ่อนเนี่ยค่อนข้างมีราคาแพงค่ะ คราวนี้ เจ้าของร้านบอกว่า ปลาคังเนี่ย เขาก็มาผัดฉ่าอร่อยนะคะ ถ้ากิน ปลาบึกกุ้ง ผัดฉ่าเนี่ยมันธรรมดาไปค่ะ มาเมืองกาญแล้วเนี่ยต้องปลาค่ะ เขาก็เลยบอกว่า ลอง ผัดฉ่าปลาคังไหม ตอนแรกก็ไม่ค่อยแน่ใจ เพราะว่า ปลาเนี่ย กลัวมันจะคาวค่ะ เจ้าของร้านก็พูดเหมือนเดิมอีกค่ะ ถ้าจานนี้นะคะ เหม็นคาวไม่คิดตังค์เหมือนเดิมค่ะ ปรากฏว่า โอ้โห แบบ พอมาตั้งตรงหน้าปุ๊บนะคะ อดใจไม่ไหวเลยค่ะ ก็เลย ลองตักชิมไป1ชิ้น โอ้ย เผ็ดเหมือนเดิมเลยค่ะ คราวนี้ก็ต้องข้าวใช่ไหม พอข้าวเสร็จก็ กินไปค่ะ ดูจากหน้าตาสิคะ คือเหมือน เจ้าของร้านเนี่ย คงจะถูกอกถูกใจนะคะ ทำสุดฝีมือเลยค่ะ ดูสิคะ มีฝีมือในการทำมากเลยค่ะ ใบมะกรูดเนี่ย ถ้าเป็นบางคนเนี่ยผัดไม่เป็นเนี่ย มันจะต้องแบบ โอ้โห แบบเปลี่ยนสีนะคะ แต่ว่า ผัดฉ่าปลาคังร้านนี้นะคะ ปลาชิ้นใหญ่ชิ้นไม่เล็ก เครื่องปรุงวัตถุดิบทุกคนเนี่ยเหมือนผัดอยู่ในกระทะเนี่ยไม่นานเลยค่ะ คราวนี้นะคะ signature อีกจานหนึ่ง เก้งผัดเผ็ดค่ะ สังเกตนะคะ เก้งผัดเผ็ดร้านนี้ เขาจะสับให้มันหยาบนิดหน่อยค่ะ คล้ายๆกะเพรานะคะ แต่ว่าพอมาทานแล้วก็แซ่บค่ะ คือเขาจะผัดกับผัดพริกแกงที่ตำเองเหมือนกันนะคะ ทานเข้าไปแล้วก็ ปี๊ดขึ้นหัวเลยค่ะ คือร้านเนี้ย ถ้าจะพูดแล้วจะเรียกว่าเป็นอาหารป่าก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะมี เมนูซึ่งหากินยากหลายชนิดค่ะ แต่เก้งนี่ เจ้าของร้านก็บอกว่าก็ไม่ได้มีทุกวันค่ะ แล้วแต่จังหวะที่ว่า พ่อค้าจะเอามาส่งให้ แต่ถ้ามีอ่ะ เขาก็รับซื้อหมดค่ะ เพราะว่าลูกค้าชอบ คือเก้งเนี่ยมีความอ่อนนุ่มละมุนลิ้นค่ะ อร่อยกว่าหมูนะคะ แล้วก็ผัดกับเผ็ดๆเนี่ย คือร้านเนี้ยทำดีที่บอกว่าเป็นร้านอาหารป่าเพราะอะไรรู้ไหมไม่ติดหวานเลยสักอย่างค่ะ คือจะออกไปแนว หวานติดไปลิ้นนิดๆ เผ็ดแซ่บๆนัวๆนะคะ อันเนี้ย ทานเป็นกับแกล้มหรือทานกับข้าว ก็อร่อยค่ะ คราวนี้เรามาเมนูต่อไปนะคะ เมนูต่อไป อันเนี้ยจริงๆ สั่งไปแล้วค่ะ แต่อันนี้คือสั่งกลับบ้านนะคะ 2รูปเนี้ยก็คือ เก้งผัดเผ็ด นะคะ สั่งกลับบ้านค่ะ เพราะว่าอร่อย เมนูต่อไปนะคะ เป็นทอดมันปลากรายค่ะ ทอดมันปลากรายนี่เขาบอกเลยนะคะ ทำเองค่ะ ซื้อปลามาขุดเองค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถามว่าใช้ปลาอะไรบ้าง แต่ว่าก็คงจะต้องเป็นปลากรายค่ะ เพราะว่ามันเป็นทอดมันปลากรายนะคะ ก็คือ ที่เชื่อว่าเป็นทอดมันปลากรายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า 1มีความหนึบนะคะ ไม่ร่วน 2เจ้าของร้านบอกว่ารับประกันค่ะ ทอดมันปลากรายร้านนี้ทำเองตั้งแต่ขั้นตอนการเลือกซื้อปลา การเอาปลามาขูด การโขลกพริกแกง แล้วไปคลุกกับปลานะคะ สังเกตดูสิคะว่าน่าทานแค่ไหน คือทอดมันเนี่ย มันแปลกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าบางคนทอดไม่เป็นเนี่ยสังเกตไหมคะว่าทอดมันจะต้องอมน้ำมันใช่ไหมคะ แต่ในภาพเพื่อนจะเห็นใช่ไหมคะว่าทอดมันเนี่ยแทบไม่มีน้ำมันเลยค่ะ เพราะว่าเขามีสูตรในการทอดนะคะ เขาจะแบบ จับชิ้นทอดมันลงไปทอดเนี่ย ชิ้นบางๆ แล้วก็ใจเย็นๆในการทอดนะคะ ค่อยๆกดไล่น้ำมันไปนะคะ คือใครกินก็อร่อยติดใจค่ะ อันนี้ก็สั่งกลับบ้านเหมือนกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ มันอร่อยทอดมันจานนี้ก็120 บาทนะคะ แต่ก็คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ เพราะว่า หอมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ใบกะเพราที่ทอดโรยมานะคะ ก็ดูสิคะ ไม่เหี่ยวเลยค่ะ กรอบกำลังดีค่ะ อร่อยทุกอย่าง ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบร้านอาหารบ้านๆ ลมพัดสบายไม่ต้องพึ่งพัดลมนะคะ ก็ตามมาทานที่ร้านครัวน้องวรรณได้นะคะ อยู่อำเภอท่าม่วงนะคะ อันนี้ถ้า FC คนที่คอมเมนต์มาดูไปให้แล้วนะคะ อร่อยจริงๆ สมคำล่ำลือค่ะ บอกเลยนะคะ เจ้าของร้านใจดีมากค่ะ ใจดีสุดๆค่ะ ถ้าถูกใจก็ทำให้เยอะมากนะคะ แล้วสุดท้ายค่ะ เจอน้องหมานินค่ะ วันนี้แอบจับแก้มน้องหมาด้วยค่ะ น้องหมาเป็นมิตรนะคะ ออกมาทักทาย ก็คือหูลูกค่ะ น่ารักตามสไตล์ได้ลูบหัวได้จับแก้มค่ะ เขาก็ดีใจ เขาก็นั่งท่าเดิม ยิ้มท่าเดิมอะค่ะ ถ้ามานะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ น้องเขาออกมาต้อนรับหน้าร้านค่ะ ตอนกลับก็ไปส่งถึงประตูรถเลยค่ะ น้องคนนี้มีมนุษยสัมพันธ์ดี ขอบคุณที่เข้ามาติดต่อติดชม